G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Totolink
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับที่ OverclockZoneTV วันนี้อยู่ผมตั้มอีกเช่นเคยนะฮะ ข้างๆผมครับก็เป็นสวิตช์นะครับ หลายๆคนมองก็รู้แล้วครับว่าเป็นสวิตช์นะฮะ ตัวนี้ครับเป็นสวิตช์ Layer สอง จากทาง ZyXEL มาในชื่อรุ่นว่า จี เอส หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสี่ เอช พี นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีสายแลนนะครับที่สามารถเสียบได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ช่องด้วยกัน และอีก สอง ช่องเป็น เอส เอฟ พี port นะครับ ตัวนี้เป็นในสวิตช์ Layer สอง อย่างที่บอกนะครับ ก็สามารถทำ คิว โอ เอส แล้วก็ Link Aggregate หรือว่าจะเป็น พี โอ อี ทำ วี แลน ก็ได้นะฮะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่น้ำหนักของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ หลายๆคนที่เอาไปใส่ตู้ rack นะครับ น้ำหนักก็จะมีส่วนสำคัญนะฮะ น้ำหนักเจ้าตัวนี้ครับ จะอยู่ที่ สามจุดเก้าเจ็ดห้า นะครับ หรือว่า สี่ กิโลกรัมนั่นเองนะฮะ ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเขียนไว้เลยครับ โลโก้จากทาง ZyXEL ตรงนี้นะครับ ตามด้วยชื่อรุ่นครับ จี เอส หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสี่ เอช พี ตรงนี้นะครับ วัสดุนะครับจะเป็นโลหะทั้งตัวเลยนะครับ ด้านข้างๆผ่านมาครับ ก็จะเป็นไฟ power นะฮะ แล้วก็ไฟ system นะครับ ถ้าในกรณีไฟ system ไม่ติดนะครับ หรือดับไปนะครับ ก็แน่นอนครับว่าน่าจะมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถานะบอกของตัวเครื่องอยู่นะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นไฟสำหรับลิงก์สวิตช์สายแลนนะครับ เช่นเราเสียบไฟเข้าไปนะครับ มันก็จะติดขึ้นมานะครับ ว่าพอร์ตไหนพอร์ตไหนนะครับ ตามมาด้วย พี โอ อี นะครับ เช่นเราเสียบไปพอร์ตสอง ต้องการใช้ พี โอ อี นะครับ พอร์ตสอง พี โอ อี ไฟตัวนี้ก็จะกระพริบขึ้นมานะครับ ด้านข้างครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ ยี่สิบสี่ พอร์ต เป็นกิกะบิตทั้งหมดนะฮะ ถัดไปข้างๆครับ ก็จะมี เอส เอฟ พี พอร์ต นะครับ สองช่องด้วยกัน ตามมาด้วยปุ่ม Reset ครับ ด้านข้างขวาของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเจาะรูไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอากาศขาเข้านะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีพัดลมครับ สำหรับดูดออกทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ข้างๆตรงนี้ครับ น็อตสามจุดตัวนี้นะครับ เอาไว้ยึดขา rack นะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็เรียบง่ายจะมีเพียงแค่ เอ ซี Input ตรงนี้ครับ เรามาเข้าหน้าจอ Manage กันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเราก็มา config ไอ พี นะครับ เป็น Fix ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับสำหรับบน พี ซี ของเรา ส่วนตัวสวิตช์นะครับก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เป็นค่า default username ก็จะเป็น admin password จะเป็น หนึ่งสองสามสี่ ครับ ล็อกอินเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบกันหน้าจอประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้หน้า status หน้าแรกตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าพอร์ตที่เรามีการเชื่อมต่ออยู่มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็speed เป็นยังไงนะฮะ ตรงนี้จะขึ้นอยู่ อันแรกเลยนะครับ โหมด Startup Wizard นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็สามารถ config ไอ พี ได้เลยนะครับ กด next ไป ตั้ง username password ครับ ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย แต่ตรงนี้ผมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับก็จะเป็น VLAN เลยนะฮะ ตรงนี้ ZyXEL เขาออกแบบ User Interface มาดีนะครับ มองแค่มองก็รู้เลยว่าเป็นอะไรนะฮะ เข้ามา VLAN นะครับ เราก็สามารถ create VLAN ได้เองเลยนะครับ เช่น VLAN สองร้อย นะครับ ก็ใส่เข้าไป กด next เข้าไปครับ เราทีนี้เราก็ใส่พอร์ตที่ต้องการทำ tag นะฮะ ลากเข้าไปได้เลยนะฮะ หรือต้องการ untag นะครับ ก็ลากเข้าไป คนที่ใช้ ที คอม มาก็ต้องเข้าใจอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าคนที่เล่น Cisco มาอาจจะงงๆหน่อยนะฮะตรงนี้ ถ้าต้องการก็กด next ไปเลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ไม่ทำต่อนะครับ หัวข้อถัดไปครับก็จะเป็นการทำ คิว โอ เอส นะฮะ คิว โอ เอส นะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นพอร์ตเลยนะครับ เราต้องการให้ priority พอร์ตไหนวิ่งมากกว่านะครับ ก็ลากเข้าไปเลย ใช้งานง่ายจริงๆนะฮะ โอ้ใช้งานง่ายจริงๆครับ แล้วก็กด next แล้วก็ finish ได้เลยนะครับ หัวข้อถัดไปครับก็จะเป็น link aggregation นะฮะ เราต้องการทำ link aggregate พอร์ตไหนบ้างนะครับ กรุ๊ปที่หนึ่งนะครับ เช่นต้องการทำพอร์ตสาม พอร์ตสี่นะครับ ในการทำ aggregate ก็ลากเข้าไปเลยครับ กรุ๊ปที่สองนะครับ เราเป็น หก กับ เจ็ด นะครับ ก็ลากเข้าไป กด next ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำ link aggregate ได้เลยนะครับ ในการเชื่อมต่อกับสวิตช์ตัวอื่น หัวข้อถัดมาทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะมีเขียนว่า monitor อยู่นะครับ กดเข้าไปมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น information นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช ซี พี ดี เอ็น เอส นะครับ ไอ พี วี โฟร์ แล้วก็มีทั้ง ไอ พี วี ซิกซ์ ครับ หัวข้อ System อันแรกครับ มาเริ่มที่พอร์ตกันครับ หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อ Status นะครับ เขาก็จะบอกอยู่ครับว่าพอร์ตไหนใช้งานแบบไหนอยู่นะครับ แล้วก็ speed เป็นยังไงบ้าง Duplex เป็น Auto หรือ Full นะครับ หรือเป็น Half นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ Port Counter ครับ Bandwidth Utilization ครับ พี โอ อี ตัวนี้นะครับก็จะเขียนอยู่นะครับว่า พี โอ อี เนี่ยเรามีการใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับ สูงสุดของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ตรงนี้เลยที่เขียนอยู่นะครับ ทีนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมลองมาเสียบให้ดูดีกว่านะครับ พี โอ อี เลย ลองดูว่าจะขึ้นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมก็เสียบให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเขียนอยู่นะครับว่าการใช้พลังงานไปเป็นทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ remaining อีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลดลงแล้วจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด นะฮะ Bandwidth Management ครับ Storm Control นะครับ ตัวนี้นะครับก็เอาไว้สำหรับสมมุติเช่น ป้องกันการ broadcast นะครับ เช่นมีการแต่ละตัวนะครับ สวิตช์แต่ละตัวมีการ broadcast พวกเป็น Unicast หรืออะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการบล็อกเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สามารถ setup ได้เลยนะครับ VLAN ครับ ก็มีให้เลือกนะครับ พอร์ตไหนบ้างนะฮะ VLAN port Guest VLAN ครับ แล้วก็ยังแบ่ง Voice VLAN ออกมาให้เราด้วยนะครับ Mac Table ครับ Link Aggregation ครับ Loop Guard นะครับ ก็ตัวนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับคนที่ต่อสวิตช์ต่อกันหลายๆตัวนะครับ ก็ป้องกันการ loop ได้ Multicast ครับ นะ Static Group Router Spanning Tree นะครับสำหรับคนที่ต่อเชื่อมเชื่อมต่อกันหลายๆสวิตช์เข้าด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ แอล แอล ดี พี ก็มีให้ใช้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะ test นะฮะ ก็สามารถใช้ได้จากตรงนี้เหมือนกัน Security ครับ Port Security Authentication Host ครับ Management Syslog นะฮะ ตัวนี้ก็ยังมี log อยู่ด้วยนะฮะ Error Disable นะครับ ก็มี Broadcast Flood นะครับ Unknown Multi Broadcast Flood นะครับ เออก็ลองดูกันครับ ลองเล่นกันเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อไป หัวข้อถัดไปนะครับ จะเป็นหัวข้อ configuration นะฮะ ตรงนี้ก็รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับมอนิเตอร์เลยนะครับ แต่ว่าจะละเอียดกว่านะครับ ตรงนี้ก็มีการใช้งานให้ใช้มากมายนะครับ จะคล้ายๆกับมอนิเตอร์ แต่จะละเอียดกว่านะครับ อย่างที่บอกไป จะให้ผมพูดทั้งหมดก็คงจะยาวมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมเลื่อนให้ดูแล้วกัน คนที่ซื้อไปนะครับก็ได้ใช้หมดทุกฟังก์ชันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ต้องการการทำระบบแบบดีๆนะฮะ ระบบพื้นฐานที่สวิตช์ทั่วไปนะครับมีก็มีมาให้ใช้ครบครันนะฮะ หัวข้อถัดไปนะครับก็จะเป็น maintenance นะครับอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นเฟิร์มแวร์นะครับตัวนี้เราสามารถ อัปเดตเฟิร์มแวร์ลงไปในนี้ได้เลยนะครับโดยการ browse ไฟล์เข้าไปได้เลย ในหน้า management นะฮะตัวนี้นะครับมีเฟิร์มแวร์ทั้งหมดสองตัวให้เลือกด้วยกันนะครับคือเขาจะมีแฟลชทั้งหมดสองตัวนะครับเราต้องการใช้ตัวไหนก็ได้นะครับเพียงติ๊กนะครับแล้วก็ apply ไปเลยนะครับเราก็สามารถใช้เฟิร์มแวร์ของตัวนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะที่มีเฟิร์มแวร์สองตัว ในหัวข้อ configuration ครับในกรณีที่เราต้องการ backup ข้อมูลที่เรา config ไว้นะครับแล้วก็ในหน้า restore ครับ management factory default diagnostic นะฮะตัวนี้ port test ping trace นะครับ reboot ครับ หมดแล้วครับ ZyXEL จี เอส หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสี่ เอช พี ตัวนี้นะครับก็เป็นสวิตช์ Layer สอง Managed อีกตัวที่น่าสนใจในตลาดณตอนนี้นะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นร้านเกมนะครับหรือเป็นองค์กรใหญ่ๆนะครับก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้สวิตช์แน่นอนนะครับอย่างเช่นร้านเกมนะครับที่มีเครื่องมากๆนะครับในร้านมากๆนะครับก็บางทีอ่ะคุณใช้ Layer สองทั่วๆไปอ่ะผมว่ามันจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานหรอกครับเพราะว่าพวกนั้นมันไม่สามารถทำ VLAN ได้นะครับแต่ว่าสวิตช์ Layer สอง Managed ตัวนี้สามารถทำ VLAN ได้นะครับทำ คิว โอ เอส ก็ได้นะครับ Storm Control ได้ด้วยนะครับ แอล แอล ดี พี ก็ทำได้นะครับมันจะง่ายต่อการควบคุมหรือว่าการจัดการมากๆนะฮะคนที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับส่วน User Interface นะครับที่ผมลองเล่นนะครับก็เป็นมิตรกับผู้ใช้มากๆนะครับเพราะว่าถ้า Layer สอง บางตัว Layer สอง Managed บางตัวนะครับอาจจะต้องคอนโซลนะครับแต่ตัวนี้มีเว็บ User Interface ให้ใช้งานเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง ZyXEL ประเทศไทยมากๆนะครับที่ส่ง product ดีๆแบบนี้มาให้เราได้รีวิวกันวันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV คงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ